ในยุคที่ Wi-Fi อยู่แทบทุกมุมของชีวิต เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แม้กระทั่งตอนนอน หลายบ้านเปิด Wi-Fi ทิ้งไว้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่เคยปิดเลยแม้แต่คืนเดียว แต่ก็มีคำถามตามมาว่า เปิด Wi-Fi ทิ้งไว้ตอนนอน มันอันตรายต่อสมองจริงหรือไม่ มีคนบอกว่า คลื่น Wi-Fi อาจไปรบกวนสมองทำให้นอนหลับไม่สนิท หรือในระยะยาวอาจส่งผลกระทบที่เรามองไม่เห็น วันนี้มีนาจะพาไปดูข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ และคำอธิบายจากงานวิจัย ว่าสิ่งที่หลายคนกลัว จริงหรือแค่ความเข้าใจผิด 1. Wi-Fi คือคลื่นอะไร Wi-Fi คือคลื่นวิทยุความถี่สูง โดยทั่วไปจะอยู่ที่ความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ 5 กิกะเฮิรตซ์ เป็นคลื่นชนิดเดียวกับที่ใช้ในโทรศัพท์ ไมโครเวฟ และอุปกรณ์ไร้สายอื่น ๆ คลื่นประเภทนี้เรียกว่า non-ionizing radiation แปลว่าเป็นคลื่นที่ไม่มีพลังงานมากพอจะทำลาย DNA ต่างจากรังสี X รังสีแกมมา หรือแสงอัลตราไวโอเลต UV 2. แล้วมันทำร้ายสมองได้ยังไง แม้จะไม่ใช่คลื่นรังสีแบบทำลายเซลล์โดยตรง แต่มีงานวิจัยบางฉบับตั้งข้อสังเกตว่า คลื่น Wi-Fi อาจรบกวนคลื่นสมองบางประเภท โดยเฉพาะช่วงที่เราหลับ มีการทดลองในคนที่นอนใกล้แหล่ง Wi-Fi พบว่าบางคนหลับยากขึ้น หลับตื้นขึ้น หรือฝันแปลกๆ แต่ผลเหล่านี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจาก Wi-Fi โดยตรง เพราะยังมีปัจจัยอื่นเช่น ความเครียด แสงจากหน้าจอ พฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ก่อนนอน 3. องค์การอนามัยโลก WHO พูดว่าอย่างไร WHO ระบุชัดว่ายังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่า คลื่น Wi-Fi ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพในมนุษย์ แต่ก็แนะนำให้ใช้เท่าที่จำเป็น และลดความใกล้ชิดกับแหล่งส่งสัญญาณ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบสะสมระยะยาว พูดง่ายๆ คือ ยังไม่มีข้อห้าม แต่ก็ไม่แนะนำให้ประมาท 4. แล้วการเปิด Wi-Fi ทิ้งไว้ตอนนอนมีผลยังไง สิ่งที่ควรพิจารณาคือ ระยะห่าง ถ้าเราเอาเราเตอร์ Wi-Fi วางไว้หัวเตียง คลื่นอาจรบกวนสมองได้มากกว่าปกติ ระยะเวลา เปิดทั้งคืนทุกคืน เท่ากับรับคลื่นสะสมตลอดชีวิต จำนวนอุปกรณ์ในห้อง ยิ่งมีมือถือ สมาร์ททีวี สมาร์ทวอช etc. ยิ่งเพิ่มระดับคลื่นโดยรวม บางคนที่มีอาการนอนหลับไม่สนิท หรือปวดหัวหลังตื่น อาจลองปิด Wi-Fi ตอนนอน แล้วสังเกตว่าอาการดีขึ้นหรือไม่ เพราะร่างกายแต่ละคนตอบสนองต่อคลื่นต่างกัน 5. เคยมีเคสที่กระทบจริงไหม ในบางประเทศ เช่นเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ มีการรณรงค์ให้ไม่วางเราเตอร์ Wi-Fi ไว้ในห้องนอน โดยเฉพาะสำหรับเด็กเล็กและหญิงตั้งครรภ์ แม้จะไม่มีคำสั่งห้าม แต่แนวคิดคือระวังไว้ก่อน เพราะระบบประสาทของเด็กยังพัฒนาไม่เต็มที่ และความเสี่ยงแม้เพียงเล็กน้อย ก็ไม่ควรมองข้าม 6. แล้วสรุปว่าอันตรายไหม ยังไม่มีหลักฐานว่า Wi-Fi ทำลายสมองแน่นอน แต่มีงานวิจัยบางส่วนที่พบผลกระทบเล็กน้อยต่อการนอนหลับ และอาจมีผลสะสมในระยะยาว โดยเฉพาะถ้าอยู่ใกล้คลื่นมากเกินไป สำหรับคนทั่วไป ถ้าคุณนอนดีไม่มีอาการใด ๆ ก็อาจไม่จำเป็นต้องปิด แต่ถ้าคุณหลับยาก ฝันหลอน ปวดหัวตอนเช้า ลองปิดดูสัก 2-3 คืน แล้วเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลง เพราะร่างกายแต่ละคนตอบสนองต่อคลื่นต่างกัน 7. วิธีลดความเสี่ยงจาก Wi-Fi ขณะนอนหลับ ปิด Wi-Fi ตอนกลางคืนถ้าไม่ได้ใช้ อย่าวางเราเตอร์ไว้ในห้องนอน ใช้สายแลนแทนสัญญาณไร้สายในห้องทำงาน ตั้งเวลาเปิดปิด Wi-Fi อัตโนมัติ เราเตอร์บางรุ่นทำได้ ปิดอุปกรณ์ไร้สายอื่น ๆ เช่น สมาร์ททีวีหรือแท็บเล็ต 8. อย่าลืมว่าแสงหน้าจอก็รบกวนสมองเหมือนกัน ก่อนจะโทษ Wi-Fi ว่าทำให้หลับไม่สนิท ต้องดูว่าเราเล่นมือถือก่อนนอนหรือเปล่า แสงสีฟ้าจากหน้าจอมีผลกระทบโดยตรงต่อฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งควบคุมการนอนหลับ หากลดแสงหน้าจอแล้วปิด Wi-Fi ไปด้วย อาจช่วยให้สมองได้พักอย่างแท้จริง สรุป เปิด Wi-Fi ตอนนอนทำลายสมองโดยไม่รู้ตัวไหม คำตอบคือยังไม่แน่ชัด แต่ก็มีเหตุผลพอให้คุณลองปิดแล้วสังเกตด้วยตัวเอง บางคนไม่เป็นอะไร บางคนดีขึ้นแบบชัดเจน บางคนไม่ได้รู้ตัว จนกระทั่งมันสายไป ลองสังเกตร่างกายของคุณดู แล้วตัดสินใจจากประสบการณ์จริง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะ